จักรยานไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ ตั้งแต่จับไข่มัจฉาได้นะครับ ก็ไม่ได้ใช้เลยนะครับเขาให้ห้าล้านนะครับ ผมไม่ขายนะครับ ไม่ขายนะครับวันนี้ก็ จะให้คนที่เขาอยากได้ครับ เท่าไหร่ก็ขายแล้ว นะเขาอยากได้ไปใช้บางคนเขาจำเป็นนะครับ นี่วิธีชาร์จเนี่ย นะ ชาร์จอย่างนี้นะครับอันนี้ถือว่ายังไม่เต็มนะ เพราะว่า เพิ่งเอาออกมานะไม่ได้ขับได้ขี่อะไรเลยนะครับ ก็เลย ให้คนที่เขาจำเป็นไปใช้ดีกว่านะครับ เดี๋ยว นี่นะครับ นี่นะครับ ยังใหม่กิ๊กอยู่เลย เดี๋ยววันนี้จะเอาขึ้นรถไปแล้ว ไปส่งเขาถึงที่เลยเนี่ย เดี๋ยวจะไปส่งแล้ว นะเตรียมพร้อมยัง นะครับเดี๋ยวจะไปส่งเขาแล้วอ้าวถอดปลั๊กก่อนนะ นี่นะครับ คนที่เขาอยากใช้ นะครับ ก็ไม่แพงไม่เพิงอะไรแล้ว ถูก เขาจะได้ไปใช้เราก็มีรถหลายคันแล้ว รถเครื่องกันหลายคันเวลาก็ไม่มีจะใช้ มีแต่เวลาขุดหนอ ขุดหนอกล้วยแล้วก็ขุดหนออื่นด้วย เทีย บางทีก็ อยากกิน นมเย็น นะครับก็นมอื่นก็ดูดไม่ออก หมายถึงว่าที่ดูดไม่ออกนะคือนมข้นหวานมันอยู่ในตู้เย็น แต่มันแข็งตัวมันเลยดูดไม่ออกก็หันมาเล่น นมเย็นดีกว่า <laughs> เอาใส่ไว้อย่างเก่า นี่กล่องนะครับสำหรับชาร์จมันจะมีพัดลมในตัวของมันนะครับ ไว้ชาร์จ นี่ก็ จะเอาขึ้นรถ เอาขึ้นรถแล้วก็ไปส่งเขาถึงที่ บริการให้ถึงที่เลย อ่ะ นะยกรถเร็ว ขายให้เขาแล้ว เนี่ย เอ้ากุญแจไปไหนอ่ะ แจ แจอยู่ไหน <laughs> ไม่เข้ากล้องไม่เข้ากล้อง <laughs> วัดที่ กุญแจมา นี่ครับวันกุญแจเขามีกุญแจเขามีสองดอกนะครับ กุญแจอ่ามีเขาเรียกมีสัญญาณกันขโมย กุญแจสำรอง อ่าสัญญาณกันขโมยนะครับ อันนี้ก็